รางวัลคมชัดลึก ลูกทุ่งอวอร์ด สองห้าหกหก
ค่ะ
ประเภทยอดเยี่ยมครับ สาขารางวัลเรียบเรียงเสียงประสานลูกทุ่งยอดเยี่ยมในปีนี้ อยู่ในมือผมแล้ว และผู้ที่ได้รับรางวัล นั่งสบายๆครับ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องสั่นครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล ได้แก่ คุณพ็อกบิ๊กอาย ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆจากใจจริงครับ
เพิ่งได้เห็นตัวจริงนะคะเนี่ย
ครับ อ่า
ขอขอบคุณคุณเจมอาทิตย์และคุณแก้วฟ้าสหเพชรค่ะ
ครับขอบคุณคุณชานรงค์ครับกลิ่นสีสุขครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอ อ่าขอเชิญมากล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ค่ายเพลง Boy Music นะครับ และก็ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ที่ให้รางวัลนี้แก่แก่ผมนะครับ ผมเองเป็น คนทำดนตรี น้องใหม่นะครับ รุ่นใหม่ยังเป็น เด็ก หนุ่มคนหนึ่งที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รับโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณผู้มีส่วนร่วมกับเพลงพระอภัยมณีนะครับ ขอบคุณอาจารย์ออฟปิยวัฒน์หมื่นสนิทคน mix mastering เพลงนี้นะครับ และก็ขอบคุณ แฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ